بسم الله الرحمن الرحيم.
หะดีษบทนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องการตั้งเจตนา กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะมัลอามาลุบินนิยาต วะอินนะมาลิกุลลิมริอินมานะวา ฟะมันกานัตฮิจเราะตุฮูอิลาดุนยายุซีบุฮา เอาอิลาอิมรอะตินยันกิอุฮาฟะฮิจเราะตุฮูอิลามาฮาจเราะอิลัย บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงแล้วการงานทั้งหลายนั้นขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนาคือการตั้งเนียต และแท้จริงแล้วทุกคนนั้นจะได้รับในสิ่งที่เขาตั้งเจตนาเอาไว้ ใครที่เขาอพยพ ไปเพื่อโลกนี้ในสิ่งที่เขาปรารถนา หรือว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาต้องการจะสมรสด้วย การอพยพของเขาก็เป็นไปตามในสิ่งที่เขาตั้งเจตนาเอาไว้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราได้รับทราบถึงในหะดีษบทนี้ ว่าแท้จริงแล้ว การงานทั้งหลายนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราตั้งเจตนาเอาไว้ หากว่าสิ่งใดที่เราเจตนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีจิตใจที่บริสุทธิ์ สิ่งนั้นก็จะได้รับภาคผลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และใครก็ตามที่เขามีเจตนาอื่นในสิ่งที่เป็นความดี เขาก็จะไม่ได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหะดีษบทนี้เป็นการบ่งชี้ให้เราทั้งหลายนั้นได้มีเจตนาที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ ในการทำคุณงามความดี และผู้ใดก็ตามที่อามัลอิบาดะห์หรือการทำความดีของเขา เป็นไปเพื่อสิ่งอื่นไม่ได้แสวงหาจากความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเหล่านั้นจะไม่ได้รับภาคผลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาเหล่านั้นจะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์ทางดุนยาเท่านั้นในสิ่งที่เขาต้องการ